การกระทำทุกอย่างต้องทำไปด้วยความมีสติ การกระทำทุกอย่างเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นงานสำคัญ บางทีคำว่าพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อาจจะขึงขังเกินไป แต่ครูจงใจใช้คำนี้เพื่อกระตุ้นให้คนตระหนักชัดว่าการดำรงสติให้ได้นั้นเป็นปัญหาสำคัญขนาดความเป็นความตายทีเดียว สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับอ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ The Miracle of Being Awake คู่มือฝึกตนให้ตื่นรู้สำหรับคนหนุ่มสาวผู้ปฏิบัติการเพื่อสังคม เขียนโดยท่านติช นัท ฮันห์ แปลโดยพระประชาปสันนธรรมโม สำหรับท่านที่สนใจซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ตามช่องทางที่ชีวางไว้ใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ นับและตามลมหายใจ ในพระสูตรต่างๆ พระพุทธองค์มักจะทรงสอนให้ใช้ลมหายใจบำเพ็ญสติเสมอ มีพระสูตรที่ตรัสถึงการใช้ลมหายใจเพื่อฝึกสติเจริญสมาธิ โดยเฉพาะพระสูตรหนึ่ง คืออานาปานสติสูตร ราวๆต้นพุทธศตวรรษที่แปด อาจารย์เซนชาวเวียดนามผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นชาวเอเชียกลางโดยกำเนิด คือท่านเคืองตงหอย ได้เป็นผู้แปลพระสูตรนี้ และเขียนอรรถาธิบายออกเป็นภาษายวน อานาปานะคือลมหายใจ สติคือความรู้สึกตัวทั่ว ท่านเคืองตงหอยจึงแปลว่าการคุ้มกันจิต อานาปานสติสูตร คือพระสูตรว่าด้วยการใช้ลมหายใจในการเจริญสติหรือคุ้มกันรักษาจิต พระสูตรนี้คือพระสูตรที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ในมัชฌิมนิกาย ซึ่งสอนวิธีใช้ลมหายใจ สิบหก วิธีด้วยกัน ครูจะส่งคำแปลสติปัฏฐานสูตร และอานาปานสติสูตร พร้อมด้วยพระสูตรมหายานที่สรรแล้วอีก สองสาม สูตรมาให้เธอและเพื่อนๆของเราที่เวียดนาม พร้อมกับจดหมายฉบับนี้ ในกลุ่มผู้มาเรียนฝึกสมาธิที่ไม่ได้เป็นชาวเวียดนาม ครูมักจะเสนอแนะวิธีง่ายๆ หลายๆวิธี ซึ่งครูเคยทดลองใช้ได้ผลด้วยตนเองมาแล้ว เช่น เสนอให้ผู้หัดใหม่ใช้วิธีนับ เพื่อวัดความยาวของลมหายใจ ครูเรียกนักเรียนคนหนึ่งให้นอนราบลงกับพื้น และหายใจตามปกติ แล้วเรียกนักเรียนที่เหลือให้ล้อมเข้ามา เพื่อครูจะได้ชี้ตัวอย่างง่ายๆบางอย่าง เช่น หนึ่ง แม้ว่าการหายใจเข้าออกจะเป็นหน้าที่ของปอด และทำงานอยู่ที่บริเวณหน้าอก แต่ท้องก็มีบทบาทด้วย ท้องจะพองขึ้นลงเนื่องกับการขยายหดของปอด เธอจะเห็นว่าพอเริ่มหายใจเข้าท้องจะพองออก แต่พอหายใจเข้าไปแล้วสักสองในสาม ท้องก็จะยุบลงอีก สอง เพราะอะไร ระหว่างอกกับท้องนั้น มีแผ่นกล้ามเนื้อเรียกว่ากระบังลม เมื่อเธอหายใจเข้าอย่างถูกต้อง อากาศจะเข้าไปอยู่ในส่วนล่างของปอดก่อน เมื่อลมเข้าสู่ส่วนล่างของปอด กระบังลมก็จะดันลงไปทางท้อง ทำให้ท้องพองขึ้น พอเธอหายใจเข้าเต็มปอด คืออากาศเข้าสู่ส่วนบนของปอดแล้ว บริเวณอกของเธอก็จะขยายออก ทำให้ส่วนท้องเริ่มยุบลง สาม เหตุนี้คนสมัยก่อนจึงบอกว่า ลมหายใจเริ่มจากสะดือและไปสิ้นสุดที่รูจมูก การนอนราบหายใจช่วยคนหัดใหม่ได้มาก ข้อสำคัญคืออย่าฝืน การใช้ความพยายามมากเกินไปจะเป็นอันตรายต่อปอดได้ โดยเฉพาะปอดที่อ่อนแอ เนื่องจากการหายใจไม่ถูกต้องในการเริ่มต้น ผู้ฝึกควรนอนราบกับพื้น ปล่อยแขนทั้งสองตามสบายข้างลำตัว ไม่ควรหนุนหมอนใดๆ พุ่งความสนใจไปที่ลมหายใจออก ลองดูว่ามันยาวเท่าใด เธออาจจะนับช้าๆในใจ หนึ่ง สอง สาม พอทำหลายๆครั้ง เธอก็จะรู้ความยาวของลมหายใจ สมมุติว่ายาวห้า ทีนี้ลองยืดลมหายใจออก ออกไปอีกสักหนึ่งหรือสอง เพื่อให้ลมหายใจออกยาวเป็นหกหรือเจ็ด เริ่มหายใจออกนับหนึ่งถึงห้า พอนับได้ห้า แทนที่จะหายใจเข้าทันที ลองพยายามยืดออกไปถึงหกหรือเจ็ด โดยวิธีนี้จะทำให้ปอดของเธอรับอากาศเข้าได้มากขึ้น พอหายใจออกสุดก็ปล่อยให้ปอดสูบเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปตามธรรมชาติของมันเอง โดยไม่ต้องพยายามฝืนใดๆทั้งสิ้น ตามปกติลมหายใจเข้าสั้นกว่าลมหายใจออก เธอนับในใจอย่างสม่ำเสมอทั้งเวลาหายใจเข้าและหายใจออก ผู้เริ่มหัดควรเริ่มฝึกอย่างนี้หลายๆอาทิตย์ ประคองสติตลอดเวลาที่หายใจเข้าและออก โดยนอนราบกับพื้น ถ้าเธอมีนาฬิกาที่มีเสียงเดินดังๆ นำมาใช้วัดลมหายใจของเธอก็ได้ เธอควรจะนับลมหายใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถเดิน นั่งหรือยืน และโดยเฉพาะเวลาออกนอกบ้าน เวลาเดินเธอสามารถใช้การนับก้าวเดินเพื่อวัดความยาวของลมหายใจได้ ซึ่งนับเป็นวิธีที่ดีมากทีเดียว หลังจากฝึกไปสักเดือนหนึ่ง ความแตกต่างแห่งความยาวของลมหายใจเข้าออกก็จะลดลง และในไม่ช้าก็จะเท่ากัน ดังนั้นถ้าลมหายใจออกของเธอนับได้หก ลมหายใจเข้าก็จะนับได้หกด้วย ถ้าเธอรู้สึกเหนื่อยแม้แต่นิดเดียวให้หยุดทันที แม้จะไม่รู้สึกเหนื่อยก็ตาม เธอไม่ควรหายใจออกและเข้าเท่ากันนานเกินไป สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งก็พอแล้ว ในวินาทีที่รู้สึกล้าต้องกลับมาหายใจตามปกติทันที อาการแน่นเป็นสัญญาณเตือนที่ยอดเยี่ยม และเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดที่จะบอกว่าเราควรจะพักหรือยัง ในการวัดความยาวของลมหายใจ เธออาจจะใช้วิธีนับอย่างที่ว่ามาแล้ว หรือจะใช้วลีของคำพูดที่เธอชอบพูดก็ได้ เช่น ถ้าลมหายใจของเธอยาวหก แทนที่จะใช้นับ หนึ่งถึงหก เธออาจจะใช้คำพูดแทน เช่น ใจฉันมีสันติสุข หรือชีวิตนี้มีปาฏิหาริย์ ถ้าความยาวเป็นเจ็ด เธออาจจะใช้ว่า ฉันกำลังเดินบนโลกใหม่ หรือ ฉันขอพึ่งพระพุทธเจ้า เป็นต้น เวลาเดินก้าวแต่ละก้าวให้พ้องกับคำคำหนึ่ง ลมหายใจของเธอควรจะเบา สม่ำเสมอ และเหมือนธารน้ำเล็กๆ ที่ไหลรินผ่านเม็ดทราย ลมหายใจของเธอควรจะสงัด สงัดจนกระทั่งคนนั่งข้างๆเธอไม่ได้ยิน ลมหายใจของเธอควรจะไหลเรียบเหมือนผิวน้ำยามสงบ หรืองูน้ำที่เลื้อยข้ามแม่น้ำ ไม่ใช่เหมือนเทือกเขาขรุขระหรือรอยตีนม้า ถ้าเรามีความชำนาญในลมหายใจของเรา เราก็สามารถควบคุมร่างกายและจิตใจของเราได้ เมื่อไรที่เรารู้สึกฟุ้งซ่านและรู้สึกลำบากในการควบคุมตนเอง โดยวิธีอื่นๆแล้ว เราก็ควรหันมาใช้วิธีการเฝ้าดูลมหายใจเสมอ ในทันทีที่ผู้ฝึกนั่งลงเพื่อฝึกสมาธิ เราก็ควรเริ่มสังเกตลมหายใจทันที ครั้งแรกปล่อยให้หายใจตามปกติ แล้วค่อยๆผ่อนจนลมสงบสม่ำเสมอ และยาวพอสมควร ตั้งแต่เริ่มนั่งจนกระทั่งลมหายใจลึกและสงบนั้น ผู้ฝึกควรรู้ตัวทั่วพร้อมถึงเหตุการณ์ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ในพระสูตรเรื่องสติกล่าวว่า เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่า หายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่า ลมหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เธอย่อมฝึกตนเองว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง จักหายใจออก เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า เธอย่อมฝึกตนเองว่าเราทำกายสังขารให้รำงับอยู่จักหายใจออก เราทำกายสังขารให้รำงับอยู่จักหายใจเข้า หลังจาก สิบถึงยี่สิบ นาทีผ่านไป ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆก็จะสงบลง เหมือนน้ำในบ่อที่ปราศจากแม้แต่พรายน้ำ วิธีที่ทำให้ลมหายใจสงบและสม่ำเสมอนี้เรียกว่าวิธีตามลมหายใจ ถ้าวิธีตามลมหายใจยากเกินไปในตอนแรก ก็อาจใช้วิธีนับลมหายใจแทน ดังนี้ เมื่อเธอหายใจเข้านับในใจหนึ่ง หายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้านับสอง หายใจออกนับสอง นับเรื่อยไปจนถึงสิบ แล้วกลับมานับหนึ่งใหม่ การนับนี้เปรียบเสมือนเชือกที่จะมัดสติไว้กับลมหายใจ การฝึกชั้นนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เธอจะรู้พร้อมในลมหายใจตลอดเวลา ถ้าเธอเผลอสติ การนับก็จะหลงทันที ถ้าหลงก็จะนับหนึ่งใหม่อย่างปกติ ไม่ต้องฉุนเฉียวกับตนเอง และพยายามจนกว่าจะนับได้ถูกต้อง ทันทีที่เธอสามารถรวมสติอยู่ที่การนับได้จริงๆ ก็จะมาถึงจุดที่เลิกนับได้ และมุ่งจิตไปยังการเข้าออกของลมหายใจเฉยๆ เมื่อไรที่เธออารมณ์เสียหรือฟุ้งซ่าน และรู้สึกลำบากในการจะฝึกสติ ให้กลับมาใช้วิธีตามลมหายใจแบบนี้ การตามลมหายใจก็เป็นการฝึกสติอยู่ในตัวด้วย ลมหายใจของเธอนั้นเป็นมรรคอันมหัศจรรย์ ที่จะทำให้เธอควบคุมจิตสำนึกของตนเองได้ วินัยข้อที่เจ็ดของคณะเทียบหินนั้น อุทิศให้กับการใช้ลมหายใจโดยเฉพาะ เราไม่ควรปล่อยตนเองให้หลงไปในความคิดที่ฟุ้งซ่านและสิ่งแวดล้อมรอบตัว จงเรียนรู้วิธีฝึกลมหายใจ เพื่อจะได้คอยควบคุมจิตใจและร่างกายของเรา ฝึกสติ พัฒนาสมาธิและปัญญา การกระทำทุกอย่างเป็นพิธีกรรม ควง ครั้งหนึ่ง ครูเคยได้ยินข้ออุปมาอุปไมยถึงลมหายใจของคนเราที่ดีมากข้อหนึ่ง สมมุติว่ามีกำแพงแห่งหนึ่งซึ่งสูงมาก หากใครขึ้นไปข้างบนได้แล้วก็จะมองเห็นไปได้ไกลรอบทิศทีเดียว แต่ดูเหมือนว่าไม่มีวิธีที่จะปีนขึ้นไปได้ มีเพียงด้ายเส้นเล็กๆเส้นหนึ่งพาดอยู่บนกำแพง และห้อยลงมาข้างล่างสองข้าง ชายหัวไวคนหนึ่งก็จัดแจงผูกป่านที่เส้นหนากว่าด้ายเข้ากับปลายข้างหนึ่งของด้าย เดินอ้อมไปอีกข้างหนึ่งของกำแพง แล้วดึงปลายด้ายเพื่อลากเอาป่านเส้นนั้นขึ้นไปพาดบนกำแพงแทน จากนั้นก็ผูกปลายป่านเข้ากับเชือก แล้วก็ลากขึ้นไปพาดบนกำแพงอีกทีหนึ่ง หลังจากยึดปลายเชือกข้างหนึ่งไว้แล้วก็ปีนขึ้นไปบนกำแพงได้ง่ายๆ ลมหายใจของเราก็อุปมาเหมือนด้ายที่บอบบางเส้นนั้น แต่ทันทีที่เรารู้จักวิธีใช้มัน มันก็จะกลายเป็นของวิเศษที่จะช่วยให้เราชนะอุปสรรคนานับประการ ซึ่งทีแรกดูเหมือนจะหมดหวัง ลมหายใจเป็นสะพานเชื่อมระหว่างร่างกายและจิตใจ กายและจิตใจของเราปรองดองกัน ทำให้ร่างกายและจิตใจของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ลมหายใจเป็นพันธมิตรกับทั้งจิตใจและร่างกาย และลมหายใจอย่างเดียวเท่านั้นที่จะเป็นสื่อนำสิ่งทั้งสองเข้าหากันได้ ฉายแสงสว่างให้สิ่งทั้งสอง และนำสิ่งทั้งสองไปสู่สันติและความสงบ มีคนจำนวนมากรวมทั้งหนังสือมากมายที่ได้พูดถึงคุณมหาศาลที่จะได้รับจากการหายใจอย่างถูกต้อง กล่าวกันว่าผู้ที่รู้จักวิธีหายใจ คือผู้ที่รู้จักวิธีสร้างเสริมพลังแห่งชีวิตที่ไม่สิ้นสุด การหายใจเสริมสร้างปอด และทำให้ระบบเลือดเข้มแข็ง และนำพลังแห่งชีวิตมาสู่อวัยวะส่วนต่างๆ กล่าวกันว่าการหายใจอย่างถูกต้องนั้นสำคัญกว่าอาหาร และคำพูดเหล่านี้ล้วนถูกต้องทั้งสิ้น เธอรู้ไหมควง เมื่อหลายปีมาแล้วครูป่วยหนักมาก หลังจากกินยาและหาหมอรักษาอยู่หลายปี อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย ครูเลยหันกลับมาใช้วิธีหายใจ และด้วยวิธีนี้อาการกลับหายเป็นปกติ ควง สิ่งที่ครูต้องการจะบอกเธอก็คือ ลมหายใจนั้นเป็นเครื่องมือได้อย่างไร และการหายใจนั้นตัวมันเองเป็นตัวสติได้อย่างไร การใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมืออาจจะช่วยให้คนเราได้รับประโยชน์มหาศาล แต่ประโยชน์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเป้าหมายในตัวมันเอง ประโยชน์เหล่านี้เป็นเพียงผลพลอยได้ของความประจักษ์แจ้งในความสมบูรณ์แห่งสติเท่านั้น ที่ปารีสครูสอนฝึกสมาธิให้กับคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เป็นชาวเวียดนาม มีคนหนุ่มสาวร่วมอยู่หลายคน ครูบอกเขาว่าถ้าเธอจะนั่งสมาธิกันวันละชั่วโมงก็เป็นการดีอยู่ แต่นั่นยังน้อยเกินไปมาก เธอต้องฝึกสมาธิทุกขณะที่เดิน นอน ยืนและนั่ง รวมทั้งเวลาทำงานด้วย ครูสอนให้พวกเขารู้จักฝึกสติในเวลาล้างมือ ในเวลาล้างจาน กวาดพื้น และแม้ขณะคุยกับเพื่อน ทุกหนทุกแห่งฝึกสติได้ทั้งนั้น ครูบอกว่า ขณะที่เธอล้างถ้วยชาม เธออาจจะคิดไปถึงการดื่มน้ำชา หลังจากล้างถ้วยชามเสร็จแล้ว จึงทำให้เธอสักแต่ว่าล้างถ้วยชามให้มันเสร็จๆไป อย่างขอไปทีเท่านั้น และนั่นหมายความว่าเธอไม่ได้มีชีวิตอยู่ในขณะที่เธอล้างจาน เวลาที่เธอล้างจานอยู่นั้น การล้างจานต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ เช่นเดียวกับเวลาดื่มน้ำชา การดื่มน้ำชาก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ เวลาเข้าห้องน้ำ การเข้าห้องน้ำก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเช่นกัน การผ่าฟืนก็เป็นการฝึกสมาธิได้ การหิ้วน้ำก็เป็นการฝึกสมาธิได้ ผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องมีสติอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เพียงแต่ช่วงเวลาชั่วโมงหนึ่งที่แบ่งให้กับการนั่งสมาธิ อ่านพระไตรปิฎกหรือสวดมนต์เท่านั้น การกระทำทุกอย่างต้องทำไปด้วยความมีสติ การกระทำทุกอย่างเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นงานสำคัญ บางทีคำว่าพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อาจจะขึงขังเกินไป แต่ครูจงใจใช้คำนี้เพื่อกระตุ้นให้คนตระหนักชัดว่าการดำรงสติให้ได้นั้นเป็นปัญหาสำคัญขนาดความเป็นความตายเลยทีเดียว ยิ้มน้อยๆ เราควรฝึกสติทุกๆวันและทุกๆชั่วโมง ประโยคนี้ดูจะพูดง่าย แต่ตอนปฏิบัติจริงไม่ใช่ของง่ายเลย ด้วยเหตุนี้ครูจึงเสนอแนะผู้ที่มาเรียนฝึกสมาธิกับครูว่า ให้หาวันใดวันหนึ่งของสัปดาห์เพื่ออุทิศให้กับการฝึกสติทั้งวันโดยเฉพาะ แม้ว่าในทางทฤษฎี ทุกวันทุกชั่วโมงควรอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นเวลาของเรา แต่ในทางที่เป็นจริงมีพวกเราไม่กี่คนที่ปฏิบัติได้ถึงขั้นนั้น เรามักจะรู้สึกว่าครอบครัวที่ทำงานและสังคมขโมยเวลาของเราไปหมดสิ้น ดังนั้นครูจึงขอร้องให้ทุกคนหาวันใดวันหนึ่งของสัปดาห์เป็นวันของตนเอง อาจจะเป็นวันเสาร์ ถ้าเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ก็ต้องเป็นวันของเธอเต็มที่ เธอจะต้องเป็นนายของเวลาวันนั้นอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นวันเสาร์จะเป็นวันที่สำคัญในการสร้างนิสัยของการฝึกสติ ผู้ปฏิบัติงานเพื่อรับใช้สังคมของเราทุกคนก็ต้องมีสิทธิที่จะเป็นเจ้าของของวันเช่นนั้นด้วยเช่นกัน มิฉะนั้นจะทำให้ตัวเราเองสับสนอลหม่านกับชีวิตที่เต็มไปด้วยงานและความกังวลใจ ไม่ว่าจะเลือกวันไหนก็ตาม เราจะเรียกวันนั้นว่าวันแห่งสติของเรา ถ้าเธอต้องการกำหนดวันแห่งสติแล้วก็ เธอควรหาวิธีใดวิธีหนึ่ง เพื่อเตือนเธอตั้งแต่นาทีแรกที่ลืมตาตื่นขึ้นมาว่า วันนี้เป็นวันแห่งสติของเธอ อาจจะหาอะไรแขวนไว้ที่เพดานหรือฝาห้อง จะเป็นกระดาษเขียนคำว่าสติ หรืออาจจะเป็นกิ่งสนหรืออะไรก็ได้ ที่จะช่วยให้เธอระลึกได้ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาว่า วันนี้เป็นวันแห่งสติของเธอ วันนี้เป็นวันของเธอ จำไว้ว่าเธอควรจะยิ้ม ยิ้มที่สร้างความมั่นใจว่าเธอมีสติสมบูรณ์ ยิ้มซึ่งหล่อเลี้ยงความสมบูรณ์แห่งสติ ขณะที่ยังนอนอยู่บนที่นอนก็เริ่มตามลมหายใจได้เลย หายใจช้าๆ ยาวๆ และรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ จากนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงช้าๆ แทนที่จะลุกขึ้นทันทีอย่างปกติ และพยายามประคองสติไว้ในทุกอิริยาบถ พอลุกขึ้นแปรงฟัน ล้างหน้า และทำกิจวัตรในตอนเช้า ด้วยความสำรวมและผ่อนคลาย ทำอย่างมีสติทุกอิริยาบถ ตามลมหายใจอย่าให้คลาดไป และอย่าปล่อยให้ความคิดฟุ้งกระจัดกระจาย แต่ละอิริยาบถควรทำอย่างตามสบาย ผ่อนคลาย ขณะเดินแต่ละก้าวก็ตามลมหายใจไปด้วย หายใจลึกๆ ช้าๆ อย่างสงบ และยิ้มเล็กน้อยอยู่ตลอดเวลา อย่างน้อยที่สุดเธอควรใช้เวลาอาบน้ำสักครึ่งชั่วโมง อาบน้ำอย่างผ่อนคลายและมีสติ เพื่อว่าพอเธออาบน้ำเสร็จ เธอจะรู้สึกเบาและสดชื่น จากนั้นเธออาจจะทำงานบ้านต่างๆ เช่น ซักผ้า ปัดกวาดโต๊ะ ถูพื้นครัว จัดหนังสือ ไม่ว่างานอะไรจะต้องทำอย่างช้าๆ สบายๆ ด้วยสติ ตั้งใจทำอย่างผ่อนคลาย รวมความสนใจทั้งหมดไปที่งาน ทำอย่างมีความสุข และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับงานแต่ละอย่าง มิฉะนั้นวันแห่งสติของเธอก็จะไม่มีคุณค่าใดๆเลย ความรู้สึกว่างานเหล่านี้เป็นเรื่องน่ารำคาญใจจะหายไป ถ้าเธอทำด้วยสติ เอาอย่างอาจารย์เซนทั้งหลายสิ ไม่ว่างานอะไรหรืออิริยาบถไหน ท่านจะทำซ้ำๆและสม่ำเสมอด้วยความเต็มอกเต็มใจ เป็นการดีที่สุดสำหรับผู้ฝึกใหม่ที่จะอยู่เงียบๆตลอดวัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวันแห่งสตินั้นเธอจะพูดไม่ได้เลย เธอจะพูดก็ได้หรืออาจจะร้องเพลงก็ยังได้ แต่เธอจะต้องมีสติรู้ตัวตลอดเวลาว่ากำลังพูดอะไรหรือร้องอะไรอยู่ และพยายามพูดหรือร้องเพลงให้น้อยที่สุด ตามธรรมชาติแล้วเป็นไปได้ที่เราจะต้องร้องเพลงไปด้วยและฝึกสติไปด้วย โดยที่ต้องสำนึกตัวว่าตนกำลังร้องเพลงและมีสติ รู้ว่ากำลังร้องเพลงที่มีความหมายอย่างไร แต่ครูขอเตือนไว้ก่อนว่า เวลาพูดหรือร้องเพลงนั้น เผลอสติได้ง่ายที่สุด ถ้าหากว่าสมาธิของเธอยังอ่อนอยู่ พอเที่ยงเธอก็ทำอาหารกลางวันกินเอง หุงต้มอาหารและล้างถ้วยชามอย่างมีสติในตอนเช้า หลังจากจัดบ้านเรือนเสร็จและในตอนบ่ายหลังจากงานในสวน เช่นเด็ดดอกไม้หรือนั่งชมหมู่เมฆแล้ว เธอก็เตรียมน้ำชาสักกาหนึ่ง แล้วนั่งดื่มอย่างมีสติ โดยใช้เวลาให้นาน อย่าดื่มน้ำชาเหมือนที่เขาซดกาแฟตอนพักงาน ดื่มชาของเธออย่างช้าๆ ด้วยความเคารพ ราวกับว่านั่นเป็นแกนกลางของการหมุนของโลก ช้าสม่ำเสมอ โดยไม่พะวงถึงอนาคต มีชีวิตอยู่ในขณะแห่งความจริงนั้น เพราะขณะแห่งความจริงนี้เท่านั้นที่เป็นชีวิตจริง อย่าพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และอย่าพะวงถึงสิ่งที่เธอทำผ่านไปแล้ว อย่าคิดที่จะลุกขึ้นไปทำโน่นนี่ อย่าคิดถึงการจาก เธอจำข้อความในบทกวีของครูเรื่องผีเสื้อเหนือทุ่งดอกไม้สีทองได้ไหม จงเป็นดอกไม้แรกผลิที่สงบอยู่บนกิ่ง จงเป็นรอยยิ้มซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของการดำรงอยู่ ยืนตรงนี้ไม่มีความจำเป็นสำหรับการจาก ผืนแผ่นดินนี้งามเช่นเดียวกับผืนแผ่นดินแห่งวัยเยาว์ของเรา อย่าทำร้ายได้โปรดเถอะ และจงร้องเพลงต่อไป ในตอนค่ำเธอจะอ่านพระสูตรและคัดลอกตอนที่ชอบออกมา หรือเขียนจดหมายถึงเพื่อน หรือทำอะไรก็ได้ที่เธอชอบนอกเหนือไปจากงานปกติที่เธอทำมาตลอดอาทิตย์ แต่ไม่ว่าจะทำอะไรต้องทำด้วยสติ มื้อเย็นกินอาหารแต่น้อย เพื่อว่าพอสี่ทุ่มห้าทุ่มตอนเธอนั่งสมาธิ จะนั่งได้สบายกว่าหากท้องว่าง จากนั้นเธออาจออกไปเดินสูดอากาศสดชื่นตอนกลางคืน เดินช้าๆตามลมหายใจตลอดเวลากำหนดความยาวของลมหายใจด้วยการนับก้าวเท้าของเธอ ท้ายสุดกลับมาที่ห้องของเธอ และนอนหลับอย่างมีสติ ควง โดยวิธีใดวิธีหนึ่ง เราจะต้องหาทางจัดวันแห่งสติสำหรับผู้ปฏิบัติงานเพื่อสังคมของเราทุกคนให้ได้ วันนี้มีความสำคัญมาก อิทธิพลของวันนี้ต่อวันอื่นๆภายในสัปดาห์นั้นมหาศาล ด้วยวันแห่งสตินี่แหละ เมื่อสิบปีที่แล้ว ที่ช่วยให้ชู วันและพี่น้องอื่นในคณะเทียบหินของเรา ผ่านพ้นความยุ่งยากหลายครั้งหลายครา เธอจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต เพียงหลังจากเธอฝึกสติเช่นนี้สัปดาห์ละวัน ในเวลาสามเดือนเท่านั้น วันแห่งสติจะเริ่มแผ่ไปสู่วันอื่นๆที่เหลือ และในที่สุดก็จะทำให้เธอมีชีวิตอยู่ด้วยสติทั้งเจ็ดวันของสัปดาห์ ครูมั่นใจว่าเธอจะเห็นด้วยกับครูในความสำคัญของวันแห่งสติที่ว่านี้ หมู่บ้านพลัม ผู้ปฏิบัติงานของเราไม่เพียงแต่จำเป็นจะต้องมีเวลาของตนเองวันหนึ่งในหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ยังจำเป็นจะต้องมีเวลาเดือนหนึ่งในปีหนึ่งด้วย ครูเชื่อว่าเธอยังจำจดหมายที่ครูได้เขียนถึงไถ่เจ้าต่วน เกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านพลัมได้ หมู่บ้านพลัมจะต้องเป็นหมู่บ้านทางจิตวิญญาณสำหรับนักปฏิบัติงานเพื่อสังคมของเรา เหมือนกับที่บ้านเฟื่องโบ้ยเคยเป็นที่พักทางจิตวิญญาณของพวกเรามาแล้วในอดีต เราจำเป็นต้องมีหมู่บ้านพลัมของเรา เพื่อว่าหลังจากพวกเราทำงานกันแล้วหลายๆเดือน จะได้ไปพักเพื่อฟื้นกำลัง เป็นที่ที่เราจะปลูกผักต่างๆ ปลูกสมุนไพร เดินเที่ยว เล่นกับเด็กๆที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้น และเป็นที่ที่พวกเราจะใช้ฝึกสติ และบำเพ็ญสมาธิกัน ไถ่เจ้าต่วนได้เขียนจดหมายถึงครูเกี่ยวกับเรื่องหมู่บ้านที่ว่านี้ และเสนอให้ตั้งชื่อว่า หมู่บ้านโรงเรียนสำหรับหนุ่มสาวเพื่อรับใช้สังคม ไถ่เจ้าต่วนหวังว่าจะได้สร้างหมู่บ้านนี้บนที่สูง เพื่ออากาศจะได้เหมาะสำหรับปลูกต้นพลัมได้ ครูเลยเสนอแนะไปว่าน่าจะใช้ชื่อหมู่บ้านพลัมมากกว่า เพราะฟังดูแล้วมันน่ารักและเบาสบาย เหมาะจะเป็นที่พักทางจิตวิญญาณของพวกเรา ครูคาดล่วงหน้าถึงความงามของหมู่บ้านก่อนได้เลย เพราะเชื่อในฝีมือวางแผนและก่อสร้างของไถ่เจ้าตวน เนื่องจากท่านเป็นศิลปิน ครูได้ขอร้องให้ท่านปล่อยก้อนหินที่พบทุกก้อนไว้ณที่เดิมของมัน ไม่ว่าจะอยู่ในลำธารหรือบนเนินเขา และพยายามรักษาต้นไม้ใหญ่น้อยให้คงไว้ตามเดิม ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ หมู่บ้านคงจะต้องประกอบไปด้วยบ้านอันเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชน มีสวนป่าและมีทางเดินหลายทาง และจะต้องมีสวนพลัมตามชื่อหมู่บ้านด้วย เธอคงกำลังยิ้มอยู่ใช่ไหมควง ว่าครูกำลังอยู่ในโลกของอนาคต และครูเป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่ครูอยู่ในโลกของปัจจุบันด้วย ที่ฝรั่งเศสนี่ครูปลูกว่านสมุนไพรได้หลายชนิด เตี้ยวได้ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้ครูอีกหลายชนิด แต่คงต้องขอให้ฤดูร้อนมาถึงเสียก่อน ดังนั้นครูจึงมีหมู่บ้านพลัมอยู่แล้ว และครูรู้ว่าหมู่บ้านพลัมก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วเช่นกันในใจของเธอ ควง เธอและเพื่อนของเราจะต้องดำเนินการสร้างหมู่บ้านพลัมตามโครงการต่อไปให้ลุล่วง เมื่อหมู่บ้านพลัมที่เป็นจริงมีขึ้นแล้ว ก็จะเป็นภาพพจน์ตามความสดชื่น และอบอุ่นที่สถิตอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคน ผู้ปฏิบัติงานทั้งหมดของเราเมื่อแต่งงานไปแล้วจะต้องกลับมาที่หมู่บ้านพลัมทุกปี พร้อมด้วยครอบครัว หมู่บ้านพลัมจะนำความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาสู่พวกเรา เราจะปกปักรักษาหมู่บ้านของเรา เสริมสร้างกิจกรรมสำหรับพวกเด็กๆ และรังสรรค์บรรยากาศแห่งความรักและพันธสัญญาสำหรับทุกคน เมื่อผู้ปฏิบัติงานของเราแต่ละคนกลับมายังหมู่บ้าน เขาผู้นั้นจะรู้สึกได้รับการต้อนรับทันที ในช่วงเดือนที่กลับมาพักผ่อนและฟื้นกำลัง ผู้ปฏิบัติงานของเราจะเล่นกับเด็กๆก็ได้ หรือจะอ่านหนังสือ นั่งกับสายลมแสงแดด ปลูกผัก บำเพ็ญสมาธิ ผ่อนคลาย และสลัดทิ้งเสียซึ่งความวิตกกังวลที่สร้างสมมาในตน และให้ความเข้าอกเข้าใจและความรักเข้าไปแทนที่ กลับมาติดตามรับฟังปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ ของท่านติช นัท ฮันห์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชี ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ